สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน แล้วก็การสร้างรายได้ออนไลน์ ซึ่งวันนี้นะครับ ยังคงอยู่กับเรื่องราวของการขายภาพออนไลน์ ซึ่ง อ่า อี พี นี้นะครับ เป็น Podcast อี พี ที่ ห้า จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับนโยบายที่ต้องปฏิบัติตามสำหรับคนขายภาพออนไลน์กับ Shutterstock คุณอาจจะเคยได้ยินมาว่าเวลาที่เราขายภาพออนไลน์นั้นก็เพียงแค่ถ่ายภาพอัปโหลด รอตรวจภาพถ้าภาพผ่านก็เข้าพอร์ต ถ้าไม่ผ่านก็แก้ไขปรับปรุง หรือว่าอาจจะข้ามภาพนั้นไป แต่เชื่อหรือไม่ว่าการขายภาพออนไลน์นั้นมีอะไรมากไปกว่านั้น นั่นก็คือว่าทุกๆเว็บไซต์เขาก็จะมีนโยบายของเขาอย่างวันนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างของ Shutterstock มาเนี่ยเขาก็จะมีนโยบายของเขาเช่นเดียวกัน ทีนี้นโยบายที่ต้องปฏิบัติตามสำหรับคนขายภาพออนไลน์กับ Shutterstock จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามรายละเอียดกันได้เลยครับ เราจะเริ่มกันที่การลงทะเบียนบัญชีและแบบฟอร์มที่จำเป็น ถ้าหากว่าคุณต้องการขายภาพออนไลน์กับ Shutterstock นะครับ เวลาที่คุณสร้างบัญชีกับ Shutterstock เนี่ย จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี นอกจากนี้นะครับ ห้ามแชร์บัญชีกับบุคคลอื่น และหรือแชร์เนื้อหากับช่างภาพรายอื่นของ Shutterstock โดยไม่ได้รับความยินยอมล่วงหน้าจาก Shutterstock หัวข้อนี้คือว่าเมื่อเราสร้างบัญชีขึ้นมาแล้วเนี่ย มี User ของ Shutterstock แล้วมี Account ของ Shutterstock แล้วเราห้ามใช้ร่วมกับบุคคลอื่น และภาพถ่ายของเรานะครับ ก็ห้ามใช้ร่วมกับบุคคลอื่นด้วยเช่นกัน สำหรับชื่อชำระเงินให้แก่ ตรงนี้มันเป็นหัวข้อหนึ่งในบัญชีของเรานะครับ ซึ่ง จะต้องเป็นชื่อเต็มตามกฎหมายดังที่ปรากฏอยู่ในแบบฟอร์มภาษีของของเรา อันนี้ก็หมายถึงว่าเวลาที่เราขายภาพออนไลน์กับ Shutterstock นะครับ เราจะต้องกรอกแบบฟอร์มภาษี เพราะฉะนั้นชื่อในการรับชำระเงินเนี่ยนะครับ กับชื่อในแบบฟอร์มภาษีก็จะต้องตรงกัน ทีนี้ในเรื่องของแบบฟอร์มภาษีเนี่ยขอข้ามข้ามไปก่อน เนื่องจากว่าจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีให้ใน อี พี ต่อๆไปนะครับ นอกจากนี้เขาบอกว่าห้ามเปิดบัญชี Shutterstock เพิ่มเป็นบัญชีที่สอง โดยไม่ได้รับอนุญาต นั่นหมายความว่าเวลาเราสร้างบัญชีหรือว่า Account ของ Shutterstock แล้วเนี่ยนะครับ ก็มีได้เพียงบัญชีเดียว ห้ามไปเปิดซ้ำเพิ่มเติมด้วยชื่อเดิมนามสกุลเดิมข้อมูลเดิมๆนะครับ อันนี้ก็จะไม่ถูกต้องตามนโยบายของ Shutterstock ในเรื่องของการลงทะเบียนบัญชี แล้วก็แบบฟอร์มที่จำเป็นนั่นเองนะครับ เพราะว่านอกจากหัวข้อนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูหัวข้ออื่นๆเพิ่มเติมกันด้วย มาดูกันต่อเลยนะครับ หัวข้อต่อมาคือคุณต้องส่งแบบฟอร์มภาษีที่เกี่ยวข้องเพื่อรับการชำระค่าลิขสิทธิ์ที่เกิดขึ้นในบัญชีของคุณนะครับ Shutterstock จะไม่ออกการชำระเงินให้แก่บัญชีซึ่งไม่มีแบบฟอร์มภาษีที่ได้รับการอนุมัติ เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ เวลาที่เราสมัคร มี Account ของ Shutterstock เสร็จเรียบร้อยกรอกข้อมูลต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดเราก็จะต้องกรอกแบบฟอร์มภาษีให้เรียบร้อย แล้วก็รอการอนุมัติจาก Shutterstock ด้วย อันนี้เป็นหัวข้อที่สำคัญนะครับ มิฉะนั้นแล้วเราก็จะไม่ได้รับการชำระเงินนั่นเองนะครับ หัวข้อต่อมาคือห้ามแชร์บัญชีบริการชำระเงินออนไลน์ ลักษณะเดียวกันเช่น Payoneer PayPal Skrill กับช่างภาพรายอื่นของ Shutterstock แน่นอนครับ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อสำคัญอีกหัวข้อหนึ่งนั่นก็คือว่าเวลาที่เราขายภาพออนไลน์แล้วเนี่ยนะครับ เขาก็ Shutterstock เนี่ยเขาก็จะทำการชำระเงินให้กับเราในกรณีที่เรา มีรายได้ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำนั่นคือนั่นก็คือ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ถ้าถึงแล้วเราก็ตั้งเบิกเอาไว้ เวลาที่เรา จะรับเงินเราจะต้องมีบัญชีเหล่านี้ Payoneer PayPal หรือว่า Skrill ซึ่งปัจจุบันนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น Payoneer กับ Skrill กันนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ คุณสามารถไปดูย้อน ใน อี พี ก่อนหน้านี้ได้นะครับ ผมทำรายละเอียดต่างๆ เหล่านี้เอาไว้เพื่อให้คุณเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ ว่าจะทำไมจะต้องมีคล้ายๆกับเว็บไซต์ตัวกลางในการโอนเงินด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อคุณสร้างแล้วต้องสร้างด้วยตัวเองใช้ของตนเองเป็นหลักห้ามใช้ร่วมกับบุคคลอื่นนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ปฏิบัติตาม นโยบายของ Shutterstock ได้ถูกต้องนั่นเอง ไปดูกันต่อเลยครับว่านโยบายของ Shutterstock มีอะไรอีกนะครับ ข้อบังคับที่เกี่ยวกับบัญชีนะครับ เขาบอกว่าหากเราพบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นซ้ำๆเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับการจัดส่งเนื้อหาหรือกิจกรรมทางบัญชี คุณอาจได้รับการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนหลายครั้งอาจส่งผลให้มีการระงับหรือ การยุติบัญชี สาเหตุบางประการที่ทำให้ได้รับการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ กิจกรรมของบัญชีนะครับ การไม่ปฏิบัติตามแนวทางที่แสดงไว้ในการลงทะเบียนบัญชีข้างต้น แล้วก็การแชร์บัญชี Payoneer PayPal หรือ Skrill กับช่างภาพรายอื่น อันนี้สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าทำโดยเด็ดขาดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของกิจกรรมทางบัญชี การส่งเนื้อหานะครับ การส่งเนื้อหา ที่คุณไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์ หรือส่งเนื้อหาที่ละเมิดลิขสิทธิ์ของศิลปินรายอื่น โดยเจตนา จะนำไปสู่การยุติบัญชี ในทันที อันนี้ก็สำคัญ ทีนี้มาดูนะครับ การส่งเนื้อหาที่คุณไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์ หรือส่งเนื้อหาที่ละเมิดลิขสิทธิ์ของศิลปินรายอื่น โดยเจตนาจะนำไปสู่การยุติบัญชีในทันทีนะครับ อันนี้เป็นหัวข้อสำคัญ ต่อมาคือส่งเนื้อหาที่ถูกปฏิเสธซ้ำๆโดยไม่มีการแก้ไข ปัญหานะครับทางกฎหมายการปฏิบัติตามกฎระเบียบคุณภาพทางเทคนิค หรือ Metadata ที่ระบุ สรุปก็คือว่า ห้ามส่งภาพซ้ำๆ ถ้าหากสมมุติว่าเราส่งภาพไปแล้วเขาตรวจมาแล้วเขาปฏิเสธมานะครับ ปรากฏว่าเราอ่านรายละเอียดแล้วเราดันไม่ไปแก้ไขปรับปรุงให้ถูกต้องตามที่เขาได้ระบุไว้ แล้วเราส่งภาพนั้นกลับไปอีก โดนตรวจซ้ำอีก ก็ถูกปฏิเสธอีก แล้วก็ส่งกลับไปอีก แบบนี้อันตรายห้ามทำนะครับ หัวข้อต่อมาคือ ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยเกี่ยวกับแท็กที่จำเป็นในการส่งผลงาน เช่น การกำหนดเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่เป็นต้น อันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดตอนที่เราเริ่มมีการส่งภาพกัน เนื่องจากว่ามันก็จะมีการเลือกนะครับ เลือกแท็กเลือกอะไรเนี่ยให้มันเหมาะสมกับเนื้อหาที่เราส่งไป เพราะฉะนั้นพยายามทำให้ถูกต้อง อันนี้อันนี้ขอข้ามข้ามไปก่อนนะครับ การสแปมชื่อเรื่องแล้วก็คำค้นหาซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ การใช้คำเดียวกันซ้ำภายในชื่อผลงาน และหรือการใช้คำค้นหาซ้ำหรือเป็นคำที่ไม่เกี่ยวข้อง สรุปก็คือว่าการสแปมนั้นการสแปมนั้นไม่ควรทำแล้วก็ทำไม่ได้ อย่างเช่นว่าเราอาจจะส่งภาพสะเดานะครับ สะเดาในภาษาอังกฤษก็คือ neem เราอาจจะไปใส่ neem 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 ใน description หรือว่า neem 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 ใน keyword อะไรก็แล้วแต่ซ้ำๆแบบนี้ทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้สำคัญนะครับ ห้ามทำโดยเด็ดขาด การส่งเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมและหรือ Metadata ซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอรวมถึงชื่อผลงานหรือคำค้นหาที่ไม่เหมาะสม เช่น การอธิบายเกี่ยวกับผู้เยาว์ด้วยถ้อยคำทางเพศ อันนี้ไม่เหมาะสมสรุปคร่าวๆแบบนี้เลยแบบนี้ก็คือห้ามทำ เพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายรูปเด็กๆอะไรพวกนี้เราก็อย่าไปใส่คำอธิบายที่มันไม่ถูกต้องไม่ดีไม่ตรงกับภาพนะครับ การเพิ่มคำค้นหา ซ้ำจากที่เคยถูกลบไปแล้ว ก่อนหน้าโดยผู้ดูแลระบบการเพิ่มคำค้นหาที่ถูก จำกัดการใช้หลังการอนุมัติเนื้อหาหรือการปรับเปลี่ยนคำบรรยายที่แก้ไขไว้ก่อนหน้าโดยผู้ดูแลระบบ นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าคนตรวจภาพเนี่ยเขาได้ตรวจภาพไปแล้วนะครับ และเขาก็ได้ลบ คำซ้ำๆที่เป็นสแปมออกไปเนี่ยเราอย่ากลับไปแก้ไขโดยการไปทำสแปมอีก อันนี้ถือว่าเป็นอันตรายอย่างมากเลยที่ account ของเราจะมีปัญหาได้ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของนโยบายของ Shutterstock ที่เราปฏิบัติต้องปฏิบัติตามหากเราต้องการขายภาพออนไลน์กับ Shutterstock อย่างไม่มีปัญหานะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และถ้ามีคำถามใดๆ อย่าลืมพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ จะเข้ามาตอบในทุกๆคำถาม อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ